สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมายกตัวอย่างการใช้พลังงานทดแทนครับ คือพลังงานน้ำ ก็คือการทำกังหันน้ำครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีอันนี้ครับเป็น แท่งเป็นแกนกลางครับในการหมุนระหว่างกังหันน้ำกับลูกตุ้มครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นแผ่นซีดีไว้ยึดกังหัน อันนี้เป็น ฝาขวดน้ำ กาวร้อนแล้วก็ลูกตุ้มครับ
ครับผม มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วก็มีกาวร้อน แล้วก็ หัวแรงบัตรจีเอาไว้เจาะ สำหรับ เจาะรูขวดน้ำนะครับ
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาหัวแรงนะครับแบบกี เจาะที่ ขวดน้ำนะครับ เพื่อให้มันเป็น ช่องนะครับสำหรับ เอา ก้านพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นความจริงก็คือจะเป็นเพลานะครับ เราจะเรียกภาษาวิศวกรรมว่าเพลา เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ขวดน้ำนะครับ เป็นตัว ยกเพลาไว้นะครับ ไม่ให้มันล้นลงมา เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเจาะรูก่อน ให้เท่ากับให้มันพอดีนะครับ ไม่ใหญ่เกินไป อันนี้คือสิ้นสุดขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำตัวเพลาให้เสร็จก่อนครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ จะเอาฝาขวดน้ำครับ มาติดกับแผ่นซีดีนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นกงล้อนะครับ ในการให้น้ำเนี่ย ผลักลงที่ฝาแล้วก็ให้แผ่นซีดีหมุนไปนะครับ เหมือนล้อรถ เดี๋ยวเรามาทำต่อกันเลยครับตอนนี้ เราก็จะทำเป็นตัวบวกก่อนนะครับ จะมีทั้งหมด 8 อันนะครับ
โอเคครับ เมื่อเราติด แผ่นกังหันนี้เสร็จแล้วครับทั้งสองด้าน เราก็จะทำการยึด กังหันเข้ากับ
ตัวเพลานะครับ
เพลานะครับ โดยการใช้กาวร้อนนะครับ ไม่ใช่ ใช่ไหม
เขาเรียกว่ากาวร้อนนั่นแหละ เอ้ย กาวแท่ง
โอเคครับเมื่อเราทำตัวกังหันที่ติดกับแกนกลาง ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาต่อกับขวด ที่เป็น ตัวกลางนะครับ แล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งเราจะ มัดกับลูกตุ้มไว้นะครับ เพื่อถ่วงน้ำหนัก แล้วก็หลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ก็คือ เราจะใส่น้ำเข้าไปตรงนี้เพื่อให้กังหันหมุนและเมื่อ กังหันเกิดการหมุนนะครับ มันก็จะยกตุ้มน้ำหนักขึ้นมาครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู การสาธิตกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเติมน้ำในขวดนะครับ พอน้ำในขวดเราได้ระดับแล้วน้ำหนักมากพอแล้วเราก็
สุดยอดไปเลยครับ
จะ หมุน ตอนนี้ครับเราก็ได้เติมน้ำใส่ขวดไปแล้วนะครับ น้ำหนักก็ในขวดก็น่าจะมีประมาณนึง เดี๋ยวเราจะลอง ฉีดน้ำครับใส่กังหันดูว่ากังหันเนี่ยสามารถเอาแรงดันน้ำนะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานกลได้ไหม เอ้ย อีกที สรุปก็คือโปรเจกต์นี้สำเร็จนะครับ
โคตรแรง